ในปี 2557 ที่จะถึงนี้นะครับกรมโยธาธิการและผังเมือง ก็จะเน้นการทำงาน ตามภารกิจของกรม ในแต่ละด้านดังนี้นะครับ ในเรื่องของงานผังเมืองก็คงเป็นเรื่องของการ แก้ไขปรับปรุงผังเมืองรวมจังหวัด ทั้งที่ประกาศใช้ไปแล้วและที่ยังไม่ได้ประกาศใช้นะครับเพื่อ ให้ผังเมืองรวมจังหวัด ไม่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศก็จะมีการลดทอน ข้อกำหนดบัญชีแนบท้ายกฎกระทรวง ที่มีปัญหาในการ ปฏิบัติ ตามผังนะครับ เรื่องของงานพัฒนาเมืองก็คงจะเน้นเรื่องของการก่อสร้างถนนตามผังเมือง โดยใช้การจัดรูปที่ดินนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นประโยชน์เนื่องจากการจัดรูปที่ดิน จะเป็นการลดค่าใช้จ่ายของรัฐในการเวนคืนที่ดินนะฮะประชาชนก็ไม่ต้องอพยพไปอยู่ที่อื่นสามารถที่จะอยู่ในบริเวณที่เป็นที่ดินเดิมของตัวเองเพียงแต่อาจจะต้องอุทิศที่ส่วนหนึ่ง ให้กับการก่อสร้างถนนแต่อย่างไรก็ตามเมื่อคิดถึงมูลค่าของราคาที่ดินภายหลังการจัดรูปแล้วราคาที่ดินก็จะสูงขึ้นมากกว่า ส่วนที่อุทิศให้กับหลวงนะครับอันนี้ก็คงเป็นโครงการที่ จะให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบโดยในปี 57 เราทำโครงการนำร่อง 10 จังหวัด 10 โครงการเพื่อให้เป็นที่ศึกษาดูงานเป็นที่รับรู้ของพี่น้องประชาชนให้เข้าใจถึงกระบวนการจัดรูปที่ดิน นอกจากนี้ของการพัฒนาเมืองก็จะมีเรื่องของโครงการพัฒนาตามผังเมืองซึ่งเราได้เริ่มโครงการ มาแล้วในหลายพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นเมืองหัวหินซึ่งเป็นเมืองที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีโครงการพัฒนาตามผังเมืองเข้าไปพัฒนาในหัวหินหลายโครงการอาทิเช่นการปรับปรุงคลองระบายน้ำตามแนวพระราชดำริซึ่งช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยในเมืองหัวหินได้เป็นอย่างดี การก่อสร้างถนนเลียบคลองชลประทานเพื่อเป็นการบรรเทาการจราจรในเขตเทศบาลเมืองหัวหินเป็นต้นนะครับนอกจากนี้ก็จะมีพื้นที่ อื่นๆที่เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนเช่นที่ตลาดน้ำอัมพวาเชียงคานและในปี 2557 ก็มีโครงการที่สำคัญ คือโครงการพัฒนาพื้นที่เกาะเต่าซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินิยมมาพักผ่อน แล้วก็ใช้ ชีวิต ในวันหยุดที่เกาะเต่า แต่ละปีก็นับจำนวนหลายแสนคนและมีแนวโน้มที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้น เกาะเต่ามีปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนสาธารณูปโภคสาธารณูปการเช่นถนน ใน ฤดูฝนไม่สามารถที่ใช้สัญจรได้กรมโยธาเล็งเห็นความสำคัญจึงได้เข้าไปดำเนินการจัดทำโครงการ พัฒนาพื้นที่เกาะเต่า โดยได้รับความเห็นชอบจากท่านนายกรัฐมนตรีให้เข้าไปดำเนินการนะครับซึ่ง ในปี 57 ก็จะมีการก่อสร้างถนนมีการปรับปรุงท่าเทียบเรือการก่อสร้างจุดชมวิวต่างๆและจะมีโครงการอื่นๆเพื่อให้เกาะเต่าเป็นเมืองที่สมบูรณ์เป็นเมืองท่องเที่ยวนานาชาตินะครับแล้วก็ ในปี 57 นี้เราก็จะ ต่อเนื่องไปทำที่เกาะพะยามจังหวัดระนอง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในลักษณะที่คล้ายคลึงกัน แต่ว่าที่เกาะพะยามเนี่ยจะมีธรรมชาติที่สวยงามและมีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์ ประชาชนในพื้นที่ไม่อยากให้เกิดการพัฒนาในเชิง ที่เป็นเชิงพาณิชย์มากนัก ก็จะเน้นในเรื่องของการพัฒนาเชิงอนุรักษ์ ให้เกาะพะยามเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คนไปท่องเที่ยวแล้วมีความสุข ชื่นชมกับธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ น่าสนใจแล้วก็จะเป็น สิ่งที่จะทำให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติครับ เรื่องของ งาน บริการด้านช่างก็มีอยู่2ส่วนนะครับ ในเรื่องของการออกแบบอาคารที่เราได้ออกแบบให้กับส่วนราชการต่างๆ ที่ผ่านมาก็อาจจะมีความ ล่าช้าไปบ้างนะครับ ก็ ผมก็ได้เน้นย้ำกับ ข้าราชการพนักงานของสำนักสถาปัตย์สำนักวิศวกรรมโครงสร้าง ให้ปรับกระบวนงานให้รวดเร็วยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าแต่ละหน่วยราชการก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้แบบในการประกวดราคาในแต่ละปีค่อนข้างมาก และต้องการความรวดเร็ว เราก็จะเน้นในเรื่องของความรวดเร็ว ความสวยงาม ความมั่นคงปลอดภัยนะครับ เรื่องของงาน อาคาร ซึ่งเราดูแลเรื่องของกฎหมายควบคุมอาคาร ก็ในปีนี้จะเน้นในเรื่องของการตรวจสอบอาคารภาครัฐ โดยจะโฟกัสไปในส่วนที่เป็นอาคารสำคัญที่อยู่ในภูมิภาค ยกตัวอย่างเช่นศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอนะฮะซึ่งแต่ละอาคารปัจจุบันขาดการดูแลบำรุงรักษาที่ดี เราก็มองเห็นว่าถ้าตัวอาคารเหล่านี้ จะต้องมีการดูแลบำรุงรักษาก็ได้พูดคุยกับทางท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ท่านอธิบดีกรมการปกครอง ในส่วนของศาลากลางจังหวัดกรมก็จะเข้าไปสำรวจ แล้วก็ส่งข้อมูลให้กับสำนักงานปลัดเพื่อดำเนินการตั้งงบประมาณต่อไป ส่วนของที่ว่าการอำเภอและบ้านพักข้าราชการที่สำคัญเช่นบ้านพักปลัดจังหวัด บ้านพักนายอำเภอก็จะเข้าไปสำรวจ แล้วก็ส่งข้อมูลให้กรมการปกครองเพื่อตั้งงบประมาณในการดูแลบำรุงรักษาต่อไปครับ